ขัดสีฉวีวรรณ ได้เวลาทำความสะอาดแล้ว ตอนนี้กำลังทำความสะอาดอาบน้ำให้เจ้าของ มีมี มีมีอาบน้ำให้เจ้าของ ขัดสีฉวีวรรณ นอนได้ตื่นหนึ่ง แล้วก็ขัดบัดนี้ทำความสะอาด ไงบัดนี้ ในเจ้าของ ทำความสะอาด ได้เวลาแล้ว ได้เวลา เอา นี่ ทำความสะอาด ถูหาง เลียให้ครบสูตร น้ำบ่อาบ แต่เลียเอา ทุกซอกทุกมุมทุกหม่อง นี่แหละพี่น้อง แนวทำความสะอาด นอนนำคน นอนที่นอนแมวฝรั่ง มีที่นอนอีกต่างหากให้เจ้าของ มาเบิ่งแมวพี่น้อง พู้นน่ะ เล็บพร้อมเด้พี่น้อง พู้นน่ะ ใหญ่พร้อมเด้ ทุกซอกทุกมุมเด้ พู้นน่ะ เพิ่นใหญ่พร้อม นี่คือแมวทำความสะอาดเจ้าของ ทุกซอกทุกมุม ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า เอาใหญ่ใหญ่ มีมีน่ารัก มีมีน่ารัก นะ มีมี